ค่ะ
Lazada 11 11 ครับผมบอกเลยว่าอยู่ข้างคนถูกถูกกว่าแน่นอนครับ Lazada 11 11 นะครับผมมีคูปองส่วนลดสูงสุด 10,000 บาทครับผมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำและแน่นอนนะครับว่าการันตีความถูกครับ
ตอบโจทย์พีเหมือนกันเป็นสายช็อป
ใช่ครับ ก็ช้อปปิ้งอยู่แล้ว แล้วก็ช้อปปิ้ง Lazada ตลอดครับผมปีนี้แคมเปญใหญ่สุดของ Lazada เลย 11 11 นะครับผมก็อยากฝากทุกคนให้ไปช็อปกันนะครับบอกเลยว่าคุ้มจริง ๆ แล้วก็ส่วนลดเยอะจริง ๆ ครับผมถูกกว่าอยู่ข้างคนถูกแน่นอน
อ่า สำหรับกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
กิจกรรมวันนี้
ใช้พลังแค่ไหน
ซื้อมาหมดแล้วพี่ เสียงแหบแล้ว
<laughs> เออตอนแรกคิดว่าจะขนาดนี้ไหมคะ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ คิดว่าจะแบบโอเคใสๆแบ๊วๆพอเจอของจริงก็คือทุกคนก็คือเอาเป็นเอาตายกัน
อ่า
อ่า
มาก
เขาใช้เขาใช้หลายศาสตร์มากเมื่อสักครู่
แต่ไม่ หลายศาสตร์มากคิดแทบไม่ทันแล้ว ตอนนี้ก็คือบอกว่าจะเป็นลม
อ่า
จริงๆเรา
เออ
เริ่ม
มีอะไรจะบอกถึงหัวหน้าทีมฝั่งนู้นบ้างที่เขายกมาทั้งคณะมาเลยคณะวิทยาศาสตร์คณะ
อ่าเขามีหนังสือเศรษฐศาสตร์ด้วยนะเมื่อกี้เขา
ก็คือต้องยอมใจเขาเขาไปทำแบบว่าสคริปต์แยกมาเลยนะ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
เขาไม่ทำสคริปต์ตัวเองนะที่เขาอ่านเนี่ยก็คือสคริปต์แยกที่เขาเขียนมาเอง
ในมือถือ อ่า
เออ
เออ
แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าแบบ fair game เจอกันงานหน้าเถอะพี่เต
อ่าฮะ เออลูกทีมเราล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
เออ ตอนก่อนที่จะเริ่มอภิปรายเรากังวลคนไหนสุด
ไม่กังวลไม่กังวลแต่ว่ารู้สึกว่า คือตอนแรกเนี่ยมั่นใจว่าทีมเรามาเพื่อแบบมาเพื่อชนะแน่นอน
อ่า
เออ
พี่เกดไม่ได้มาเล่นๆ
อ่า
เออ สรุปแล้วพี่เกดไปไหนแล้ว
พี่เกดเหนื่อยแล้ว สรุปก็คือโอเคแพ้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเราชนะใจทุกๆคนแน่นอน
เออ
เออแล้วอย่างทีมนู้นก่อนที่จะอภิปรายเรากังวลใครนอกจากพี่เตแล้ว
เรากังวลใครน่าจะเป็นแบบว่าพิมวสุ
เพราะ
เพราะ
อ่า
ว่า
ว่าน้องพิมวสุแบบค่อนข้างจะเป็นแบบเด็กที่สุดแล้วก็ active ที่สุด
อ่า
อ่า
แต่ว่าเห็นแล้วก็เฉยๆอ่ะ
อ่ากังวลเอไหมคะ
เออ
เอนะครับเป็นกำลังใจให้เอเสมอ
เออ <laughs>
พี่พี support เอเสมอ
เออ
เออ
อ่ะได้ร่วมงานกับน้องๆบัสเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องบัสหลายๆงาน
ค่ะ
ก็พอมาวันนี้กับ Lazada 11 11 ด้วยก็รู้สึกว่าสนุกมากๆครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนอาจจะไม่มีใครได้เห็นกันหมายความว่าไม่เคยมีใครแบบเห็นมาก่อนที่เรามานั่งดีเบตกันอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีมากๆครับ
เหมือนพี่ยงส่งมาให้เรา
ก็
train นะ
อะไรนะ
ส่วนพี่ยงส่งมาให้เรา train
เขาส่งมาให้เรา train
พี่โยส่งมาให้เรา train
เออ
บอกเลยว่า ยังต้องไปฝึกอีกเยอะค่ะพี่โย
หมายถึงพี่ยงเลยน้อง
<laughs>
ไปถึงหนูต้องไปฝึกอีกเยอะ
อ่า
เออ
ได้เดี๋ยวพี่จะรับดูแลมาคริสให้เป็นพิเศษพี่โย
อ่า ยังคงน่าเอ็นดูเสมอ
ได้อินดูเสมอครับก็รักน้องแบบรักน้องเท่ากันทุกคน
อ่าแต่
แต่อาจจะสนิทกับมาร์กไงช่วงหลัง
อ่า
อ่าฮะ
ๆมีโอกาสได้เจอกันแบบว่าคุยกันเยอะครับ น้องขุนพลพี่ก็รัก
อ่า
น้องไทยพี่ก็รัก
อ่า
น้องเน็กพี่ก็รัก
โอ้หลายคนนะ
อีกนิดจะหมดจะครบแล้วพีพีเออ
เกือบครบแล้ว12คน
ที่จริงดูแลยากไหมกับน้องๆ12คน
เออ
น่ารักมากครับน่ารักมากไม่ดูแลยากเลยแบบไม่มีใครดื้อเลย
เออ
จุบ
ไม่ดื้อเลย
ไม่ดื้อเลย
ปวดหัวมะปวดหัวมะ
ไม่ปวดหัวเลย
เอ อ
เออ
แบบทุกคนแบบน่ารัก
เออ
เป็นกันเอง
อ่า
เออ
น่ารักครับน่ารัก
อันนี้คือ จากใจเลย
จากใจน่ารักเขาเป็นคนน่ารัก
ดูหน้าก็รู้แล้วจริงใจจะตายไปอ่ะ
น้องนั้น ไม่กังวลเลย
เออ
เออ อยากจะไปทำกิจกรรมวันหนึ่งกับพวกเขา12คนมาพร้อมๆกันนะ
เออ
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปครับผมก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นแบบอะไรที่แบบสนุกดีครับได้อยู่กับน้องๆได้รู้สึกว่าแบบเหมือนแบบได้ย้อนวัยไปอีกครั้ง
อ่ะ อ่าทำหน้าที่พี่เลี้ยงอะไรแบบนี้
เออ
ทำหน้าที่พี่เลี้ยงน่ารัก
คิดว่าใครเลี้ยงง่ายสุด
อ่า
ใครเลี้ยงง่ายสุดแล้วครับ น่าจะเป็นน้องเอ
อ่า
น้องเอน่าจะเลี้ยงง่ายสุด
อ่า
เพราะว่าน้องเอแบบว่า อะไรก็ได้ครับพี่
อ่
เออ
ถามอะไรก็ครับ
า อ่า
เออ
แบบเอชอบไหมครับไม่ชอบหรอครับ
อ่า
อ่า
<laughs> ดูเหมือนเรากลัวๆเก่ง
ครับอย่างเดียว ครับอย่างเดียว
อ่าแสบ
ๆอ่าแล้วใครยากสุด
แสบสุดเหรอฮะ
น่าจะน้องมาร์ค
อ่า
มาร์คตื่นหน่อย
อ่า
มาร์คชอบไหม
อืม
หลับ
ไหวไหมคะ
คิดว่าไหวอยู่
<laughs> ไหวอยู่เหรอ
เราดูเลือกชอบแต่ละคนก็คือสุด
<laughs> แต่ละคน
น่ารักน่ารักครับ
สุดแต่ละทาง เออถามถึงเรื่อง vlog ที่กับขุนพล
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับคำถามแต่ละคำถาม พี่พีพีก็ไปไม่ถูกเหมือนกันอย่างที่น้องถาม
ก็คือน้องขุนพลแบบว่าโตเร็วมาก
อืม
น้องพี่ก็ตามไม่ทันเลย
เออ
เออ
ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องความลงความรักพี่จะไปตรงไปตอบอะไรเขาได้
เออ
เออ
ไปตรงไปตอบ
เออ
ไม่ต้อง
ความลง
เออ
ไปตอบ
ความรัก
เออ
เออเขาบอกว่าเขาหล่อขึ้นเราว่ายังไงเราไม่
ครับ เขาหล่อขึ้นเขาหล่อขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าพอได้ทำงานกับเขาแล้วแบบเหมือนเขาโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นแบบอีกเคมีนึงแล้วก็รู้สึกว่าเออน่ารักประทับใจที่แบบได้มีโอกาสร่วมงานกัน
อะไรทำให้รู้สึกว่าเขาโตขึ้นคะ
อืม เออ
น่าจะด้วยประสบการณ์มั้งครับรู้สึกว่าแบบเหมือนพอเขาทำงานมาหลายๆงานมากขึ้นเลย แล้วก็แบบกล้ามเขาดูใหญ่ขึ้นนิดนึง
โอ้
อ่าเอาสัมผัสมาแล้ว
โห
ไม่ครับมันแบบเห็นด้วยตาเปล่าเลยยังไม่ทันได้โดนเลยก็รู้สึกว่าอุ้ย
อ่าฮะ
อ่า
มันดูแน่นขึ้น
เออเพ
แบบตัวใหญ่ขึ้น
เออ เออ
ราะใน vlog เขาจะแบบว่ารีวิวว่าเออผมเปลี่ยนไปยังไงบ้างผมโอเคขึ้นไหมอะไรเงี้ยพี่พีพีตอบไม่ค่อยจะแบบเต็มปากเต็มคำ
เปลี่ยนทุกอย่างไปในทางที่ดีขึ้น
อ่า
เออ รู้สึกไงพอภาพมันออกมาหลายคนจิ้นแบบว่าย้อนกลับไปตอนที่เราร่วมงานกันแรก
กลับมาจีน
ก็ดีใจครับที่แบบเหมือนหลายๆคน remind ถึงแบบแปลรักฉันด้วยใจเธอด้วยแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่แบบเหมือนทุกๆคนแบบให้การ support เพลงนี้ดีมากๆแบบตัวละกัน ก็รู้สึกว่า ก็ happy มากๆกับ feedback ที่ได้รับมาครับแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบว่าได้แบบเหมือนได้ไปเที่ยวกับน้องขุนพลด้วยแล้วก็ได้พี่ยงกลับมากำกับ MV ตัวนี้ให้ด้วย
คนพยายาม cap moment ต่างๆเยอะเลยเหมือนกันพี่เป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ไม่รู้สินะ
อ่า
พี่ก็ต้องเล่นไปตามบทบาท
อา
อ๋อเหรอ
ใช่เล่นไปตามบทบาท
อ๋อที่ไป vlog นั่นคือบทบาท
บทบาทเมื่อกี้ที่พูดทั้งหมดก็คือบทบาท
เป็นนักแสดงท่านหนึ่ง
ความจริงคือพี่ก็คือแบบไม่รู้จะพูดอะไร
พอสั่งคัดแล้วมันก็หยุดเลยอย่างงี้เหรอคะ
หยุดเลยเดี๋ยวเดินออกไปปุ๊บก็เป็นอีกคนแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ออกไปปุ๊บพี่ก็กะว่าจะกลับบ้านไปสวดมนต์เลย
อาธรรมะธัมโม
อ่ะส่งบุญส่งบุญ
สาธุเออ <chuckles> เอออันจริงๆเราเห็นน้องๆ BUS เองนะก็ทุกคนเองเขาได้เติบโตในเส้นทางศิลปินเยอะมากๆเลยเหมือนกันพี่เองรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากๆครับ ก็รู้สึกว่าเห็นน้องๆตั้งแต่รายการ 789 Survival แล้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่น้องๆวง BUS วง DICE ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าพอน้องๆได้แบบว่ามา perform จริงๆ ได้มีโอกาสดูน้อง perform ด้วย ได้ไป support น้องๆที่เชียงใหม่ด้วย ก็รู้สึกว่าน่าประทับใจมากๆ แล้วก็คิดว่าพี่ภูมิใจในตัวน้องๆมากๆนะครับทุกคนเลยภูมิใจแทนพี่ยงด้วย ภูมิใจแทนแฟนๆด้วยที่เหมือนว่าเขาได้แบบว่ามาดูศิลปินที่มี passion จริงๆ แล้วก็ทุกคนเก่งและก็มีความสามารถทุกด้านจริงๆ
จริงๆพี่ยงเขาใช้ทฤษฎีเดียวในการสอนนะสอนพีพียังไงหรือสอนป๊อปอย่างนั้นไหมหรือว่าคนละอย่างเลย
ก็ไม่รู้ว่าเขาสอนยังไง แต่ว่าเขาก็ พี่ว่าทางพี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเคารพในตัวเด็กเสมอ แล้วก็ เขาก็จะให้ space เราในการแบบว่า ไม่ว่าจะ input ทุกๆอย่างลงไปในสิ่งที่เราจะทำไม่ว่าจะ MV ด้านงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าพี่ยงเขาแบบว่าค่อนข้างฟรีในเรื่องนี้มากมันคงเป็นจุดนี้มั้งครับที่แบบมันเลยทำให้แบบเด็กๆทุกคนแบบว่า enjoy กับการทำงานมากๆ แล้วก็มีผลงานที่ดีออกมาให้ทุกคนได้ดูครับ
มันมีสิ่งนี้เขา fix กันไหมคะว่าแบบว่านี่คือคำสอนที่เราควรจะต้องทำเสมอๆในฐานะศิลปินเอง
ที่สิ่งที่ สอนทุกๆรุ่นมาอย่างเงี้ย
เขาก็สอนพี่เยอะนะแต่พี่ก็ไม่ค่อยทำ
อา แล้วจำได้ไหมตอนนั้น
ทำบ้างไม่ทำบ้าง
จำได้ไหม
ครับพอจำได้เลือนๆ
อ๋อ น่าภูมิใจ
น่าภูมิใจ ผลผลิตที่น่าภูมิใจของพี่ยงค่ะ
อ๋อยกเป็นยกเป็นยกเป็นอย่างเงี้ยเหรอ เอาสุดท้ายแล้วอากาศหนาวแล้วยังเหงาอยู่ไหมคะลูก
อากาศหนาวแล้ว ค่อนข้างร้อนนะ
แต่เราใส่ชุดมาให้เกียรติที่เออ
เห็นกรมอุตุบอกว่าเข้าหน้าหนาวแล้ว
เออ
ประหลาดใจมาก ประหลาดใจมาก แต่ว่า ก็ยังหนาวใจอยู่นิดหน่อย
หนาวหรือเหงา
หนาวด้วยเหงาด้วย
เออมันต้องมีวิธีแก้เหงายังไง
วิธีแก้เหงาเหรอครับ อยู่กับคนที่เรารัก
แต่
อยู่กับครอบครัว
แต่ถ้าคนที่เรารักไม่อยู่จะต้องทำยังไง
สวดมนต์
สวดมนต์
ทำบุญ
เออ
ทำงานเยอะๆ
อา
ผู้จัดการชอบให้รับงานเยอะ
อ่าแต่ว่าเขาดาวนี่ก็คือ
ๆ รับงานเยอะๆ
ทำงาน อา
เขาดาวเหรอครับ จะเล่นกับใครอ่ะ
หรือไปเจอกันที่ต่างประเทศ
งงไปหมดแล้วเนี่ยเรื่องไหนนะครับ
เรื่องไหนกันแน่ <chuckles>
มีที่ต่างประเทศด้วยอันหนึ่งครับผมมีที่สิงคโปร์ครับ
อ่า
แล้วก็ที่ไทยก็มีด้วย แต่เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับว่า จะไปขึ้นที่ไหนแล้วก็ขึ้นกับใครครับ
อ่า อยู่ดีก็ไปด้วยอุ้ย
เขาบอกรอติดตามพี่
เออ
เล่นกับบิวกิ้นอีกแล้วเหรอเนี่ย5 ปีแล้วมั้งกับเธอเนี่ย
เบื่อเหรอทำหน้า
เบื่อแล้วเมื่อไหร่เธอจะกลับมาเนี่ย
บอกฉันหรือบอกบิวกิน
บอกบิวกิ้น
เออ
รอเคลียร์งานเต็มไปหมดแล้วเนี่ยเธอ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากกดวันนี้
ได้ครับ ก็ไปกดกันเยอะๆ Lazada 11 11 นะครับผม ย้ำแบบโปรโมชั่นกันอีกทีว่า คูปองส่วนลดสูงสุด 10,000 บาท ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำและการันตีความถูกแน่นอนครับ Lazada 11 11
เย
ขอบคุณคร้ับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตก่อนนะ